ที่สุด ห้า ทะเลไทยสุดฮิตที่ดาราเซเลบชอบไปเช็คอิน ในสถานการณ์วุ่นวายทั่วโลกในขณะนี้ ส่งผลให้เรายังไม่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้เหมือนเคย ยิ่งตอนนี้เข้าสู่ฤดูร้อนของไทยแล้ว Great Star จึงขอแนะนำทะเลไทยสุดฮิตที่ควรไปเยือนสักครั้งหนึ่งเพราะเหล่าดาราเซเลบทั้งหลาย ตอนนี้เช็คอินอยู่ทะเลกันหลายคนเลยค่ะ ที่แรกกับทะเลพัทยา ใกล้กรุงเทพสุดๆ เดินทางง่าย ไปเช้าเย็นกลับ หรือไปเสาร์อาทิตย์กลับก็ยังได้ เมืองชายทะเลที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย หลากหลายรูปแบบทำให้การเดินทางไปพัทยาไม่เหนื่อยนัก มีคาเฟ่ริมหาดพัทยาเก๋ๆก็ช่วยให้การท่องเที่ยวดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป หากกลัวที่จะเจอผู้คนมากมาย ก็มีบ้านพัก โรงแรม หรือรีสอร์ทที่เป็นส่วนตัว ก็ทำให้การพักผ่อนสบายใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทะเลหัวหินก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของการไปเที่ยวทะเลเช่นเดียวกัน ใช้เวลาเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ จุดเด่นของหาดหัวหินก็ไม่เหมือนหาดอื่นๆ เพราะจะมีโขดหินอยู่มากมาย มีทรายที่ละเอียดมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมขี่ม้าเที่ยวชายหาด นับว่าเป็นอีกหนึ่งภาพจำของที่หัวหิน และถ้าได้ลองเดินเลียบชายหาดไปเรื่อยๆ จะพบว่ามีบ้านพักตากอากาศสไตล์โคโลเนียลสุดคลาสสิกให้เห็นมากมายเลยค่ะ ลงใต้สุดไปที่ทะเลภูเก็ตกันบ้าง ด้วยจังหวัดภูเก็ตนั้นจัดได้ว่าเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถูกล้อมรอบไปด้วยน่านน้ำของมหาสมุทรอินเดีย อันมีเอกลักษณ์ของชาวเล สวยงามมีเสน่ห์สุดๆ เกาะสวรรค์อย่างภูเก็ต เป็นแหล่งรวมทะเลสวยฝั่งอันดามันที่มีชื่อเสียงระดับโลก ชนิดที่ว่ามองไปทางไหนก็เจอแต่หาดทรายสวยกับน้ำทะเลสีฟ้าคราม จะแล่นเรือออกไปหน่อย ก็ยิ่งเจอแต่เกาะน้อยใหญ่ที่ซ่อนเร้นความงดงามของธรรมชาติเอาไว้ ส่วนน้ำทะเลใสแจ๋วก็คงหนีไม่พ้นทะเลกระบี่ เมืองร้อยเกาะก็ว่าได้ เพราะเป็นจังหวัดที่มีหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เกาะ มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ถือเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำและยังมีชื่อเสียงไปทั่วโลกอีกด้วย เพราะมีหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลใสสะอาด สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล มีความอุดมสมบูรณ์ จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ แถมค่าครองชีพยังไม่แพงเท่าที่เที่ยวทะเลใต้อื่นๆอีกด้วย สุดท้ายกับทะเลสุดฮิตที่ดาราเซเลบชอบไปเช็คอิน นั่นก็คือทะเลสมุย อีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวทะเลสุดฮอตด้วยความสวยงามของเกาะสมุย ที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งของทะเลอ่าวไทย จนได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์แห่งทะเลอ่าวไทย หลายคนชอบที่จะสัมผัสบรรยากาศของหาดทรายขาวละเอียดที่ทอดยาวคู่ขนานไปกับทิวต้นมะพร้าวแนวยาว และกิจกรรมทางน้ำสนุกๆอีกเพียบ เรียกได้ว่าเหมาะแก่การไปพักผ่อนช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ